เรื่องเล่าจากวิญญาณวันนี้ ขอเสนอเรื่อง ผวางานศพ ที่จริง ดิฉันไม่เคยรังเกียจรังงอนการไปงานศพมาก่อน ตรงกันข้าม กลับถือว่าเป็นงานสำคัญ ที่จำเป็นยิ่งกว่างานวันเกิดวันเงย หรืองานแต่งงานเสียด้วยซ้ำ เพราะถือว่าเป็นการอโหสิกรรมต่อกัน ล่ำลากันตามประสาญาติสนิทมิตรสหายเป็นครั้งสุดท้าย แต่แล้วก็เกิดเหตุการณ์อย่างหนึ่ง เรียกว่าชวนให้ขนลุกขนพองสุดขีดก็แล้วกัน ทำให้ดิฉันไม่กล้าย่างกรายเข้าไปในงานศพใดๆอีกเลย นับเวลาได้ราวสิบปีเศษมาแล้ว งานศพของเพื่อนรุ่นน้องบริษัทเดียวกัน พ่อแม่จัดพิธีบำเพ็ญกุศลสวดอภิธรรมขึ้นที่วัดหัวลำโพง ถือว่าเป็นวัดใจกลางเมือง ตอนนั้นรถราก็ยังไม่ติดขัดหรอก ถ้าเลยชั่วโมงเร่งด่วนไปแล้ว วัดทั่วๆไปก็ไม่รีบร้อนสวดศพกันตั้งแต่หัววันเหมือนอย่างปัจจุบัน พงเทพ อายุสามสิบห้าปี หน้าตาไม่ขี้ริ้ว มนุษยสัมพันธ์ดีมาก มีอารมณ์ขัน และช่างพูดช่างคุย ทำให้เพื่อนฝูงได้หัวเราะกันเป็นประจำ ใครมีปัญหาชีวิต จนหน้านิ้วคิ้วขมวด พอได้ฟังพงเทพพูดคุย ก็หายเครียดได้พะเรอ ทั้งๆที่ไม่มีวี่แววว่าจะเป็นคนที่มีรสนิยมเพศเดียวกัน แต่พงเทพก็ยังไม่มีแฟนสักที ถ้ามีใครถามก็ยิ้มฟันขาว พูดติดปากอยู่สองคำ เนื้อคู่ยังไม่เกิด กับ พี่ช่วยหาแฟนให้ผมสักคนสิฮะ ต่อมาไม่นาน พวกเขาก็ต้องยอมรับว่าเป็นโชคไม่ดีของทั้งพงเทพ กับผู้หญิงที่จะมาเป็นคนรักหรือภรรยาในอนาคต เพราะพงเทพเสียชีวิตด้วยเหตุรถยนต์เมื่อเพื่อนชวนไปดูที่ดินเพื่อซื้อขายเก็งกำไรที่ชลบุรีในยุคฟองสบู่กำลังเฟื่องฟู ถ้าพงเทพแต่งงานแล้ว คิดว่าเขาคงนอนตายตาไม่หลับแน่ เพราะห่วงฝ่ายบุตรภรรยา และฝ่ายหญิงที่อาจจะเพิ่งตั้งครรภ์ต้องประสบกับความวิปโยคโศกเศร้าปานใด แต่เมื่อไม่มีเรื่องเศร้าซ้ำสอง งานศพของพงเทพก็ยังเกิดเรื่องสยอง น่าขนหัวลุกโดยไม่มีใครนึกฝัน ดิฉันกับเพื่อนๆ ไปฟังสวดอภิธรรมทุกคืน พ่อแม่ของผู้ตายใจแข็งเหลือเกิน ทั้งๆที่มีบุตรชายเพียงคนเดียว นั่งพนมมือฟังพระสวดด้วยท่าทางสงบนิ่ง พวกเขาไปยกมือไหว้ฝืนยิ้ม ขอบอกขอบใจที่อุตส่าห์มากันทุกคืน อรสากับเพ็ญพร ถึงกับหันมาซับน้ำตากับดิฉัน พึมพำรำเสียงว่า พึมพำเสียงเครือว่า ถ้าเป็นเราคงจะขาดใจตายตามลูกไปแล้ว คืนแรก พี่แหม่ม หัวหน้าเราก็ออกมาจากบริษัทที่รัชดา มางานพร้อมๆกัน ก็เจอดีเข้าอย่างจัง พวกเราจุดธูปไหว้ศพแล้วออกมานั่งที่เต็นท์หน้าศาลา พี่แหม่มนั่งคู่กับพ่อแม่พงเทพ แต่พอสวดเสร็จจบแรก พี่เขาก็ขอตัวมานั่งสมทบกับพวกเรา มีการเสิร์ฟเกี๊ยวน้ำถ้วยเล็กๆ ดิฉันกับเพื่อนๆ กำลังถือถ้วยตักเกี๊ยวใส่ปาก ส่วนพี่แหม่มขอแต่น้ำ เอียงหน้าเข้ามาบอกว่า นั่งในศาลาไม่ไหว พงเทพในรูปยิ้มให้พี่ตั้งหลายครั้ง ดิฉันหวีดสำลัก เพ็ญพรกับอรสาร้องวีดว้ายเบาๆ แถมปล่อยถ้วยปล่อยช้อนร่วงลงพื้นซีเมนต์เพลงๆ จนคนอื่นๆหันมามอง ต่างคนต่างเหลียวซ้ายแลขวาเลิ่กลั่ก บรรยากาศแสนจะเยือกเย็น ชวนให้วังเวงใจอย่างบอกไม่ถูก คืนต่อมา มีคุณป้าหกสิบเศษ รูปร่างอวบอ้วน ผิวขาว แต่งตัวเนี้ยบ เครื่องประดับวูบวาบ มาดคุณหญิงของแท้ มีลูกๆหลานๆ คอยตามประคับประคอง พ่อแม่พงเทพออกมายกมือไหว้นอบน้อม เชื้อเชิญให้เข้าไปไหว้พระ แต่คุณป้าชะงักเหมือนนึกอะไรขึ้นมาได้ ลูกชายเมื่อกี้หายไปไหนแล้วล่ะ พ่อแม่พงเทพมองหน้ากัน ก่อนจะเรียนคุณป้าว่ามีลูกชายเพียงคนเดียว แต่ท่านยืนยันว่าพอลงจากรถมาถึงหน้าศาลา ก็มีหนุ่มหน้าตาดีออกไปรับยกมือไหว้ต้อนรับ พี่ไม่ได้ตาฝาดนะ หน้าตาเหมือนพ่อพงเทพเป็นพิมพ์เดียวกัน หรือว่า เสียงคุณป้าขาดหายไป เหมือนเพิ่งจะนึกอะไรขึ้นมาได้ ที่ว่าจะเข้าไปไหว้พระเป็นอันว่าล้มเลิก แต่นั่งแปะลงที่เก้าอี้ในเต็นท์ หน้าตาขาวซีด ลูกๆหลานๆ รีบคว้ายาหอมยาดมมาให้จ้าละหวั่น ท่านจะเป็นลมน่ะสิ คืนสุดท้าย คุณลุงคนหนึ่ง ลุกจากศาลาเมื่อพระสวดจบตอนที่สอง ใครถามว่าจะไปเข้าห้องน้ำใช่ไหม แต่คุณลุงบอกว่าจะกลับบ้าน ไม่รอให้พระสวดจบแล้ว สาเหตุเพราะพงเทพในรูปถ่าย หน้าโลง น้ำตาไหลพรากจนท่านทนดูไม่ไหว ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ ตอนที่เราออกจากงานศพมาขึ้นรถไล่ๆกับแขกคนอื่นๆ ดิฉันกำลังสตาร์ทเครื่อง เพ็ญพรกับอรสาก็มานั่งเบียดกันอยู่ข้างหน้า พูดเสียงสั่นเครือเหมือนจะร้องไห้ว่า พี่ดาคะ พงเทพมาส่งเราค่ะ ดิฉันหันควับ แม้แต่ว่าเป็นภาพเลือนๆก่อนจะจางหายไป แต่ก็ยังจำได้ว่านั่นคือพงเทพ แน่นอน แล้วใครจะกล้าไปงานศพอีกล่ะคะ ขอให้คืนนี้ทุกท่านนอนหลับฝันดี